สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน แหม่ม อลิษายืนขาแข็งผัดข้าวปลดหนี้ 20 ล้าน หลังจากแหม่ม อลิษา ขจรไชยกุลอดีตนางเอกสาวชื่อดังต้องประสบมรสุมชีวิตอย่างหนักขาดทุนจากธุรกิจที่ส่งออกสินค้าแฮนด์เมดจนชีวิตพลิกผันกลายเป็นหนี้กว่า 10 ล้านบาทต้องขายทรัพย์สินเงินทองใช้หนี้แถมยังต้องเผชิญโรคซึมเศร้าและอีกหลายโรครุมเร้าล่าสุดตัดสินใจเปิดขายอาหารตามสั่งที่ร้านกาแฟริมรินอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เลี้ยงตัวเองช่วงบั้นปลายชีวิตแหม่ม อลิษาเปิดเผยว่าหลังจากธุรกิจไม่เป็นไปตามคาดหวังและต้องเป็นหนี้ทำให้เครียดจัดประกอบกับน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นทำให้เครียดมากขึ้นต้องกินยาลดความอ้วนช่วงนั้นเคยเครียดหนักถึงขั้นคิดสั้นฆ่าตัวตายแต่ก็โชคดีที่ผ่านมาได้แต่หลังจากนั้นก็ต้องพบว่าเป็นทั้งโรคความดันรูมาตอยด์ต้องกินยาวันละ10 กว่าเม็ดล่าสุดไม่นานมานี้ก็ตรวจพบว่าเป็นเบาหวานเพิ่มมาอีกหนึ่งโรคทำให้แต่ละวันต้องกินยาเพิ่มขึ้นกระทั่งได้มีโอกาสเดินทางมาเชียงใหม่และได้เจอกับเจ้าของร้านกาแฟริมรินที่ใจดีให้โอกาสเช่าพื้นที่เปิดขายอาหารตามสั่งภายในร้านโดยคิดค่าเช่าราคาถูกจึงตัดสินใจสู้ครั้งสุดท้ายนำเจ้าไข่เจียวสุนัขชิวาวาคู่ใจเดินทางมาปักหลักขายอาหารตามสั่งที่นี่ที่ผ่านมาเหนื่อยล้าหลายอย่างแต่ทุกวันนี้ก็อยู่ได้ด้วยกำลังใจที่หลายๆคนมอบให้และหลังยอมรับความจริงและเริ่มเข้าสู่การรักษามาได้ปีกว่าปัญหาโรคซึมเศร้าก็เริ่มดีขึ้นวันนี้อยากให้มาช่วยกันอุดหนุนหรือแวะมาทักทายกันที่ร้านเพราะคิดว่าเป็นการสู้ครั้งสุดท้ายของตัวเองยอมรับว่าเสี่ยงแต่ก็ต้องสู้ถามว่าเหนื่อยไหมเจ้าตัวบอกว่ามันไม่มีอะไรไม่เหนื่อยเหนื่อยก็บ่นดราม่าบ้างแต่ก็ต้องสู้เพราะเราไม่ได้แย่คนเดียวปัญหาโควิดและเศรษฐกิจมันเป็นกันทั่วโลกก่อนที่เราจะไปโทษคนอื่นก็จะมาถามตัวเองก่อนว่าพยายามพอแล้วหรือยังขยันพอหรือยังประหยัดพอหรือยังก่อนที่จะไปโทษว่าอย่างอื่นไม่ดีจะโทษตัวเองก่อนมีท้อบ้างบางครั้งยืนทำอาหารไปร้องไห้ไปก็มีแต่เราก็ฮึดเพราะเราผ่านอะไรมากมายผ่านความทุกข์มาเป็นสิบสิบครั้งแต่เราจะแข็งแรงขึ้นสุดท้ายพี่แหม่มก็ฝากขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ซึ่งก็มีหลายคนที่อยากจะช่วยเป็นเงินแต่ตนเองไม่ได้รับบริจาคหากอยากช่วยก็สั่งข้าวกล่องไปทำบุญได้และแค่ส่งกำลังใจให้กันก็พอแล้วและสำหรับแฟนๆละครที่คิดถึงฝีมือการแสดงของพี่แหม่มก็เตรียมรอติดตามได้เลยเพราะเจ้าตัวบอกว่ากำลังจะถ่ายทำละครซึ่งช่วงที่ถ่ายคิวศุกร์ถึงอาทิตย์ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ